สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญสาชูจันทร์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านหนองจูดค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมารู้จักกับต้นฟักข้าวค่ะ นี่คือใบของต้นฟักข้าวค่ะ นี่คือลำต้นของต้นฟักข้าวค่ะ นี่คือดอกของต้นฟักข้าวค่ะ นี่คือผลของต้นฟักข้าวค่ะ เอ๊ะผลของต้นฟักข้าวเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้ามาลิมาลิ มาหาครูทำไมเหรอคะ
หนูอยากรู้ว่าผลของฟักข้าวมีประโยชน์อะไรบ้างคะ
อ๋อผลฟักข้าวนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะจ๊ะมาลิในฟักข้าวเนี่ยมันมีสารไลโคปีนมาลิรู้จักไหมว่าสารไลโคปีนคืออะไร อ๋อเดี๋ยวครูจะผ่าให้ดูนะว่าสารไลโคปีนมันอยู่ส่วนไหน อ่ามาลิดูนะ นี่ นี่เนี่ยสารไลโคปีนเนี่ยมันก็คือสารสีแดงตรงนี้แหละอ่าสารสีแดงที่มันอยู่ในเยื่อหุ้มเมล็ดเนี่ยตรงนี้เลยมีประโยชน์มากอ่าสารไลโคปีนอ่ะมันจะมีประโยชน์ก็คือมันช่วยต้านอนุมูลอิสระและช่วยต่อต้านโรคมะเร็ง ซึ่งในในเยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าวเนี่ยมันมีสารไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศถึงสิบเท่าเลยนะ
โอ้โห ผลของฟักข้าวมีประโยชน์มากเลย
อ่าใช่แล้ว
หนูสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
อ๋อในเยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าวนะมะลิมันสามารถจะนำไปทำอาหารได้หลายอย่างเลย เช่นเราสามารถนำไปทำน้ำสมุนไพรก็ได้นำไปผสมในขนมต่างๆก็ได้เช่นบัวลอยปุยฝ้ายขนมชั้นได้หลายอย่างเลยอ่าส่วนในตรงเนี้ยที่เยื่อของมันสีเหลืองๆเนี้ยก็สามารถจะนำไปทำเป็นซอสได้นะคะ
ค่ะ
อ่าน้ำสมุนไพรฟักข้าวซึ่งมันมีประโยชน์มาก ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆ โดยที่เราเอาไอ้เนี้ยไอ้เยื่อหุ้มเมล็ดสีแดงๆเนี่ยออกมาแล้วเราก็ไปขยำขยำเอาเมล็ดข้างในออกให้เหลือแต่เยื่อแดงๆเนี้ย นำไปผสมกับน้ำน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนิดนึงต้มให้เดือด พอเดือดแล้วเราก็นำมากรอง อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปผสมกับน้ำแข็งก็จะได้เป็นน้ำฟักข้าวที่รสชาติอร่อยหอมชื่นใจเลยนะคะ
หนูอยากทำน้ำฟักข้าวค่ะ
ได้เลยจ้ามะลิ
ขอบคุณค่ะคุณฝน โอ้โห ผลของต้นฟักข้าวมีประโยชน์จังเลย เราไปทำน้ำฟักข้าวกันดีกว่า เรามาดูขั้นตอนการทำน้ำฟักข้าวกันค่ะ นี่คือเมล็ดของฟักข้าวค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าว สอง น้ำเปล่า สาม น้ำตาลทราย สี่ เกลือค่ะ วิธีการทำมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขยำเมล็ดฟักข้าวกับน้ำ สอง ผสมน้ำฟักข้าวกับน้ำตาลทรายครึ่งครึ่งถ้วยตวง และน้ำและเกลือครึ่งช้อนชาเอาไปต้มให้เดือดค่ะ สาม กรองน้ำฟักข้าวไปผสมกับน้ำแข็งแล้วดื่มได้เลยค่ะ มากินน้ำฟักข้าวกันค่ะ หอมหวาน ชื่นใจ ลองชิมสักแก้วไหมคะ?